สีสันบรรยากาศช่วงเทศกาลตรุษจีนที่จังหวัดสงขลาคึกคักมากขึ้น โดยเฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่ ตอนนี้ศาลเจ้าจีนต่างจัดเตรียมและตกแต่งศาลเจ้ารองรับชาวไทยเชื้อสายจีนในอำเภอหาดใหญ่และนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียและสิงคโปร์ที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงของเทศกาลตรุษจีน เช่นที่ศาลเจ้าพ่อเสือ ซึ่งตั้งอยู่ถนนนิพัฒน์อุทิศสองใจกลางเมืองหาดใหญ่ ซึ่งเป็นหนึ่งในศาลเจ้าจีนที่มีผู้คนและนักท่องเที่ยวนิยมมากราบไหว้และขอพรตอนนี้ทางศาลเจ้าเสือมีจุดเช็คอินที่โดดเด่นและเป็นศาลเจ้าแรกและศาลเจ้าเดียวในเมืองหาดใหญ่ที่มีการทาสีบนถนนหน้าศาลเจ้าเป็นลวดลายจีนที่มีสีมงคลทั้งสีแดงสีส้มและสีขาวโดดเด่นสะดุดตาและดูคล้ายกับเป็นทางม้าลายเชื่อมกันทั้งสองฝั่งถนนให้คนเดินข้ามไปยังศาลเจ้าจากการสอบถามนายทรงฤทธิ์บวรรัตนพัฒน์อายุ เจ็ดสิบ ปีกรรมการศาลเจ้าพ่อเสือบอกว่าเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ส่งช่างมาทาสีถนนศาลเจ้าพ่อเสือให้มีความสะดุดตาและเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวไม่ได้มีทำเพื่อแก้เคล็ดอะไรเนื่องจากศาลเจ้าพ่อเสือแห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีชาวเมืองหาดใหญ่และนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียและสิงคโปร์เดินทางมากราบไหว้ขอโชคลาภและแก้บนโดยเฉพาะปีที่แล้วซึ่งเป็นปีเสือและสีและลวดลายจีนมีการวาดทาบนถนนหลายจุดเป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวเพราะเป็นศาลเจ้าจีนแห่งเดียวในเมืองหาดใหญ่ที่ทาสีบนถนนแบบนี้